มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบชิ้นส่วนโครงของตัวหุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชิ้นโครงลำตัวท่อนบนนะครับ แล้วก็เป็นท่อนล่างนะฮะ แล้วก็จะเป็นชิ้นแขนนะครับ แขนข้างนี้ผมแยกออกไปนะครับ ให้ดูในส่วนของโครงนะครับนี่นะฮะ ก็จะมีเป็น detail สวยงามเยอะแยะเลยนะครับ ใครที่ตัดเส้นเก่งๆ หรือว่าชอบตัดเส้นเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ detail ที่มันสามารถบังพ่นนะครับ เพิ่มสีสันเข้าไปได้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ถ้ามีเวลา เพราะว่ามันยุบยับมากในส่วนของ detail นะครับ อันนี้คือในส่วนของช่วงโครงนะครับ ช่วงบนนะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนโครงแขนด้านซ้ายนะครับ จริงๆซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงจุดประกบตรงนี้นะครับ มันอาจจะต้องใช้แรงในการบีบให้มันเข้าไปเนี่ยใช้แรงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะฟิตนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับผมมีคว้านนะฮะเพื่อที่จะให้ข้อต่อข้อพับแขนตรงนี้นะครับ มันสามารถขยับได้มากขึ้น จริงๆเนี่ยมันก็ขยับได้แหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะฟิตเยอะเนี่ย ขนาดผม คว้านไปบ้างแล้วนะ นี่คือใช้แรงประมาณหนึ่งในการที่จะ ขยับข้อแขนนะครับ ก็แนะนำให้คว้านบางๆนะครับ อย่าคว้านเยอะนะครับ คว้านเยอะเดี๋ยวจะหลวมเกินไปนะครับ แต่ว่าคว้านประมาณนี้ก็โอเคนะ ยังมีความที่สามารถขยับได้อยู่ แล้วก็ไม่ได้แน่นจนแบบจนแข็งจนขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้ดูในส่วนของมือนะครับ มือนิ้วโป้งนี่เขามีสามารถขยับได้ด้วยนะครับ เป็นชิ้นข้อต่อนิ้วโป้งมาประกบกันมาติดกันนะครับ มันสามารถขยับได้ด้วย แล้วก็ไม่หลุดง่ายนะ คือเป็นงานที่ดีมากนะครับ จับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เล็กๆน้อยๆมันก็เก็บมาอะไรประมาณนี้ นี่คือในส่วนของแขนนะครับ แขนด้านซ้ายด้านไอ้ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชิ้นโครงขานะครับ ฝั่งนี้คือขาที่ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับโครงนะนี่นะครับ ก็จะมีจุดขยับอยู่อย่างนี้อ่านี่อยากให้ดูนะครับว่ามันขยับได้ประมาณนี้นี่นะครับ แต่ก็ฝืดนะผมผมก็คว้านแล้วนะคว้านบางๆให้มันพอขยับได้ไม่งั้นมันจะฝืดกว่านี้นะครับ เวลาเล่นเวลาขยับจากท่าก็ระวังนิดนึงหรือว่าอยากแบบขยับสบายๆก็คว้านให้มันเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ขานี่นะครับตรงนี้จะค่อนข้างฝืดเหมือนกันนะครับ ก็ใครรู้สึกว่ามันแน่นไปคว้านนิดนึงคว้านบางๆนะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับชิ้นนี้คือเป็นชิ้นที่ผมยังประกอบไม่สมบูรณ์นะ คือต้องเอ่อตั้งใจจะเปิดให้ดูว่ามันประกอบประมาณนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยดูในคู่มืออาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะตรงไหนมันอะไรยังไงกันแน่ คือถ้าเกิดประกอบเสร็จประกบเรียบร้อยเนี่ยมันก็คือเข้าอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือเปิดให้ดูไว้ก่อนนะครับ นี่ประกอบประมาณนี้นะครับ ก็เล็งให้ถูกช่องนะครับ ไม่น่ามีปัญหา จุดไหนที่รู้สึกว่ามันฟิตยัดยากนะครับ พยายามคว้านนะครับ อย่าพยายามยัดเข้าไปทั้งทั้งที่มันแข็งนะครับ มันเสี่ยงอยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะฮะก็ประกอบ part เกราะเสร็จเรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงประกอบ part อาวุธนะครับ part แพ็คหลังนะฮะ ในส่วนของ part ตัวหุ่นเนี่ยนะครับ มันน่าเสียดายอยู่ในหลายจุดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของโครงเนี่ยมันมีเป็น detail เยอะแยะนะครับ แต่ว่าพอติดเกราะเข้าไปเนี่ยมันทำให้ detail ของ part โครงในเนี่ยนะครับมันโดนปิดด้วย part เกราะนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน โดยเฉพาะในส่วนของตรงช่วงหน้าอกนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นช่วงขานะครับที่ผมชอบมากๆมันจะเป็นโช้คนะโช้คอยู่ด้านในตรงข้างขานะครับสองข้างนะฮะมันโดนปิดด้วย part เกาะต่างๆนะครับทำให้ไม่เห็นในส่วนของ detail ด้านในที่เป็นโครงที่มันเป็นโช้คอะนะครับมันน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะในส่วนที่เขาทำมาสวยๆนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะนะครับในการประกอบชิ้น part เกาะต่างๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัวหุ่นเลยนะฮะ ประกอบเป็นตัวหุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ detail โคตรสวยเลยตัวนี้ผมชอบมากนะครับดูด้านหลังนะครับแบบนี้นะฮะตัวหุ่นเนี่ยมันจะเบาๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีพวกชิ้น part อลลอยเลยเราอาจจะชินกับพวกงานจีนเดี๋ยวนี้ที่เขาแถมเป็นพวก part ข้อต่ออลลอยจุดนู้นจุดนี้อะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีเลยมันจะเบาๆหน่อยแต่ว่าไม่มีผลในการยืนเท่าไหร่นะครับอันนี้คือยืนง่ายด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับเนี่ยเบาๆก็ยืนง่ายนะครับ balance ดีเพราะว่าเท้าค่อนข้างใหญ่นะครับวางตั้งก็ยืนได้เลยแบบนี้นะฮะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีจุดไหนหลวมเลยนะครับในส่วนของ part เกาะนะครับเนี่ย นี่เขย่าแรงนะ เนี่ยนะครับไม่มีหลุดเลยนะครับในส่วนของข้อต่อเนี่ยค่อนข้างไปทางฟิตซะมากกว่านะครับก็เวลาประกอบอย่างที่ผมบอกว่าคว้านนิดนึงนะครับหรือไม่ก็เอาเป็นพวกตัวหล่อลื่นหยอดไว้สักนิดนึงเวลาขยับมันจะได้ขยับง่ายๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับคร่าวๆกันนะฮะดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับเริ่มที่ส่วนหัวก่อนนะฮะส่วนหัวสามารถขยับนะครับหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่ว่ามันก็หันได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับติดตรง part เกาะตรงต้นคอนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงหัวไหล่นะครับสามารถยกดูนะครับสามารถขยับได้ยกแขนดูผมก็ต้องค่อยๆยกนะ <laughs> ผมก็เสียวหักเหมือนกันนะครับต่อให้มันดีไงมันก็จะมีโอกาสหักนะครับเป็นงานพลาสติกนะฮะตรงหัวไหล่ขยับได้แบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงแขนนะครับสามารถกางได้นะครับโอ้ยอันนี้ผมว่ามัน อันนี้มันฟิตไปนะครับมันฝืดไปผมไม่กล้าเสี่ยงกันกลัวหักนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงหัวไหล่แล้วก็หมุนได้นะครับ แล้วก็งอแขนได้ประมาณนึงอือนี่นะครับเวลาขยับก็ต้องประคองเขานิดนึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อ่ะลอง ลองยกแขนดู ก็เป็นข้อต่อแขนที่ค่อนข้างจะ แน่นอยู่เหมือนกันนะนะฮะเสี่ยงนี่ขนาดว่าคว้านไปหน่อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงลำตัวนะครับสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับก้มเงยได้ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงกระโปรงนะครับกระโปรงรอบตัวเนี่ยตรงนี้ครับสามารถผลักขึ้นได้นะครับจริงๆสองชิ้นนี้มันถอดได้นะครับแล้วก็สามารถเอาชิ้นนี้มาเสียบได้นะครับเสียบตอนที่ติดแพ็คหลังนะครับเดี๋ยวผมค่อยเสียบให้ดูนะฮะตรงข้างนี้จะแบบติดๆหน่อยนะเวลาขยับจัดท่าตรงสองข้างนี้มันแบบมันติดติดขัดขัดง่ายพิกลนะครับแล้วก็ตรงกระโปรงด้านหน้านะครับนี่สามารถเปิดขึ้นได้แบบนี้นะครับเปิดขึ้นได้สูงเหมือนกันแล้วก็จะขยับจัดท่าเยอะๆก็ยกขาได้ขนาดนี้นะครับนี่แล้วก็ข้อต่อ แน่นนะครับไม่ได้มีการหลวมเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงหลวมเลยนะครับห่วงว่ามันแน่นเกินไปอย่างเดียวนะครับแล้วก็ งอแขนงอขาดูนะครับพองอตรงนี้จะขยับตามมาด้วยแต่ว่าตรงนี้นะครับของใครที่ไม่ได้ทำการแบบให้มันขยับได้สะดวกข้างในนะครับที่ผมให้เห็นโครงการประกอบข้างในเนี่ยระวังนะฮะเพราะว่ามันจะแน่นมากนะครับมันอาจจะไม่สามารถงอได้อย่างที่ผมทำนะครับตรงนี้จะมีโชคด้วยนะใต้นี้นะครับก็ระวังในส่วนของการประกอบนะที่ผมบอกตรงไหนที่มันแน่นเกินไปจับดูแล้วมันแน่นนะพยายามคว้านมันนิดนึงนะครับอย่าปล่อยให้มันแน่นแล้วก็ยัดเข้าไปมันเสี่ยงมากนะครับที่จะขยับเล่นไม่ได้เลยหรือว่ามันแตกหักอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้จะค่อนข้างฟิตเลยแล้วก็ในส่วนของตรง ช่วงเท้านะครับนี่สามารถงอได้ประมาณนี้ นี่นะครับข้างหลังนี่ก็สามารถผลักขึ้นผลักลงได้นะครับตรงนี้ นี่ เนี่ยนะฮะจุดขยับลูกเล่นประมาณนี้นะครับ ตลอดที่ผมขยับดูเนี่ยสังเกตเห็นไหมว่าไม่มีชิ้นไหนกระเด็นออกมาเลยนะครับถือว่าเป็นหุ่นที่งานประกอบดีมากนะครับไม่มีจุดไหนหลวมที่ชิ้นส่วน part กระเด็นออกมาตลอดของการขยับจัดท่าเลยนะครับถือว่าดีนะครับตัวนี้ฮะชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้น backpack ของตัวหุ่นนะครับเราสามารถติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นนะครับโดยการใช้ตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ในส่วนของ part ต่างๆของตัว backpack เนี่ยมันสามารถขยับได้นะครับเนี่ยหมุนได้ นะฮะแล้วแต่เราจะจัดท่าแบบไหนนะครับแบบไหนสวยก็จัดแบบนั้นนะฮะเนี่ยหมุนได้นะครับแล้วก็ขยับไปมาได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโช้คด้วยนะครับตรงนี้ แต่เวลาขยับก็ต้องระวังนะครับพวกนี้มันค่อนข้างจะแน่นอยู่นะครับข้อต่อต่างๆของไอตัว backpack เนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับ นี่นะครับถอดมาก็ปรับให้มันเป็นปืนได้นะครับแบบนี้แล้วก็ในชิ้นเอ่อตรงนี้นะครับมันสามารถเปิดได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะตรงนี้เปิดได้นะครับเป็นจรวดอยู่ข้างในนะครับทั้งสองข้างเลย นี่นะครับสวยงามนะฮะแล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะขยับได้นะในส่วนนี้ แล้วแต่เราจะขยับเล่นจัดท่าต่างๆนะครับเออตรงเนี้ยนะครับในส่วนของ backpack เนี่ยมันมีจุดที่มันน่าเสียดายอยู่ประมาณนึงนะครับเพราะว่าเขาทำมาเป็น detail ที่มันสวยอยู่แล้วแต่ว่าพอติดเข้าไปครบๆเนี่ยนะครับมันไปบัง detail นะฮะตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ทำ detail มาสวยนะแต่ว่าชอบไปบัง detail มันเดี๋ยวผมแกะให้ดูแกะดีๆก่อน นี่นะครับเนี่ยมี detail อยู่ข้างในนะครับแบบนี้นะฮะแต่ว่ามันโดนปิดโดย part ต่างๆนะครับก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆมัน part detail มันทำมาสวยนะแต่ว่ามันโดนปิดโดนอะไรพวกนี้นะครับสำหรับแพ็คหลังนะครับประมาณนี้ฮะตอนนี้นะครับก็เอา backpack มาติดเข้าไปกับตัวหุ่นนะครับดูตามคู่มือมาเลยนะฮะก็มันจะมีเป็นชิ้นนี้เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะเสียบตรง action base เข้าไปตรงนี้นะครับในส่วนของการติดเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วน backpack เนี่ยมันเพิ่มน้ำหนักให้ตัวหุ่นประมาณนึงเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงเอวเนี่ยครับช่วงลำตัวเนี่ยมันจะมีภาระในส่วนของน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับมันอาจจะมีแอนมีเอียงบ้างแต่ว่าอันนี้เท่าที่ดูตัวนี้นะมันยังไม่ออกอาการเยอะนะครับด้านหลังเนี่ยเวลาแอนอาจจะต้องเอ่อผมดูว่าตัวนี้มันค้ำไอ้ตรง backpack ได้หรือเปล่า มันลงมาไม่ถึงนะเวลามันแอนเนี่ยตรงช่วง detail ของด้านหลังของตัวหุ่นเนี่ยมันมีจุดที่มันค้ำอยู่นะครับทำให้มันเวลามันแอนมันลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะแบบช่วยๆหน่อยก็กางมันขึ้นมาแล้วหาอะไรมายัดๆตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แอนนะครับแล้วก็ในส่วนของการยืนลองยืนดูว่าแบกขนาดนี้แล้วยืนได้ด้วยตัวเองไหม อ่ะยืนได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีโครง die-cast นะครับหุ่นยุคใหม่จะต้องมีโครง die-cast แต่ตัวนี้ไม่มีโครง die-cast แต่ว่าสามารถยืนได้นะครับถ้าเป็นยืนท่า basic อย่างเงี้ยนะครับยืนได้สบายนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าก็ล้มง่ายแหละนะครับเวลาสะกิดก็ ไอ้มีมีมีเซแต่ยังไม่ล้มอ่ะถ้าเกิดสะกิดแรงๆถ้าเกิดเทไปทางด้านหลังเนี่ยยังไงก็ร่วงนะครับแล้วก็ตัวนี้เท่าที่สังเกตมานะครับตลอดการรีวิวนะเอ่อไม่ว่าจะเป็นการรีวิวจุดขยับนะครับหรือว่าใส่ backpack เนี่ยไม่มีจุดไหนนะครับของ part ต่างๆหลุดออกมาเลยถือว่าเป็นงานที่จุดประกอบดีนะครับไม่มีหลุดไม่มีกระเด็นไม่มีหลวมเลยนะครับอันนี้เป็นชิ้นปืนนะครับผมติดมือแบบถืออาวุธเอาไว้แล้วนะครับชิ้นปืนเนี่ยมันสามารถแยกชิ้นได้นะครับตรงนี้นะครับชิ้นนี้ไปติดกับ backpack ได้นะฮะนี่นะครับสองชิ้นนี้นะครับแล้วก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งติดไว้นะครับเท่ๆแล้วก็สามารถกางได้นะครับนี่เปลี่ยนรูปแบบได้กางได้แบบนี้ นี่นะครับก็จะได้ทรงประมาณแบบนี้นะครับสำหรับชิ้นที่แยกออกมานะครับมันก็จะกางเป็นปืนได้ อืมถอดชิ้นนี้ก่อน นี่นะครับแบบนี้ครับลองเอาปืนมาถือดูนะครับตัวหุ่นเนี่ยถือได้นะครับแต่ว่ามันเหมือนมันจะเป็นภาระกับในส่วนข้อต่อค่อนข้างมากนะครับตัวปืนเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นตัวช่วยพยุงอยู่นะครับติดกับตรงปืนนะครับกับตรงท่อนแขนแบบนี้นะครับถ้าไม่มีชิ้นนี้นะฮะมันมีโอกาสที่ข้อมือเนี่ยนะครับมันจะตกนะครับแล้วก็เอียงจนหลุดก็มีนะครับเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ท่อนแขนนะครับมันรับน้ำหนักเยอะนะครับเวลาติดปืนเนี่ยมันยกไม่ไหวนะครับอันนี้คือได้อย่างนี้เลยนะครับมันรับน้ำหนักไม่ไหวหรอกนะครับอันนี้มันน้ำหนักเยอะมากนะครับไอ้ปืนชิ้นนี้นะครับนอกจากจะถอดชิ้นพวกนี้ไปอาจจะยกได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมลองยกแขนให้ดู น่าจะรูด เนี่ยนะครับถึงไม่รูดเลยก็แบบเนี่ยอย่างครับไหลหลุดไอ้ไหลตกนะฮะเนี่ยนะฮะแบบนี้มันหนักเกินไปนะครับเดี๋ยวลองเอาชิ้นนี้ออกก่อนลองเอาชิ้นหนักๆออก สักชิ้นมันแยกได้ไง สามชิ้นนะครับ ช่วยได้เยอะไหม อ่ะ นะครับช่วยได้เยอะนะครับไอ้สามชิ้นนี้พอถอดสามชิ้นนี้น้ำหนักมันลงไปประมาณหนึ่งก็สามารถถือได้นะครับประมาณหนึ่งนี่นะครับไม่ ไม่แบบไม่รูดลงมาเหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้คือถ้าเกิดติดสามชิ้นนี้คือรูดลงมาเลยมันหนักเกินไปนิดนึงนะฮะก็สำหรับตัวหุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นหุ่นที่ข้อต่อดีแหละนะครับปืนมันหนักขนาดนี้ยังถือได้เลยแล้วก็เดี๋ยวลองอ่ะลองจัดท่าดีๆดูนะครับนี่นะครับดูดินะครับถือปืนอย่างนี้ได้ <laughs> โคตรยาวเลยปืนนี่คือหุ่นถือได้นะนะครับเนี่ยแขนไม่ตกด้วยนะครับถ้าเกิดปืนไม่หนักเกินไปถือได้นะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ได้โคตรเท่เลยสรุปนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะงานพลาสติกดีนะครับ detail คมนะครับไปดูในคลิปเปิดกล่องได้นะครับ ข้อต่อดีนะครับถึงมันจะแน่นไปนิดนึงนะครับก็คว้านเอานะครับผมว่างานที่มันข้อต่อแน่นเนี่ยนะครับมันแก้ง่ายกว่าพวกงานข้อต่อหลวมนะครับตัวหุ่นเนี่ยสำหรับผมคือสวยมากนะครับถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็อยากจะตัดเส้นติด decal ให้มันครบๆนะครับมันน่าจะสวยขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดจะให้ผมให้คะแนนเนี่ยนะครับถ้าเต็มสิบเนี่ยผมให้สักเก้าแล้วกันนะครับหักคะแนนในส่วนของ detail โครงใน detail ปืนนะครับ detail ตามตัวหุ่นต่างๆที่มันโดนพวก part ต่างๆมาปิดนะครับคือมันทำ detail มาดีอยู่แล้วแต่ว่ามันโดนปิดด้วย part ต่างๆที่มาประกอบซะงั้นนะฮะก็แค่นี้แหละนะครับที่เป็น <laughs> จุดที่ผมจะตินิดเดียวนะครับตัวเนี้ยผมอยากจะแนะนำเลยนะครับควรจะต้องซื้อมาเก็บเลยนะครับใครที่สนใจนะครับไปติดต่อเพจปูดำดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ